ครับก็จะเห็นได้ว่าผมกดโน้ตห่างๆนะเมื่อสักครู่ครับก็คืออย่างนี้ครับ กดที่ลาจริงๆต้องซอนก่อนนะครับ แล้วก็มาที่ลา แล้วก็ข้าม ทีข้ามทีมาที่โดนะครับ ช่องที่6นะครับแล้วก็ข้ามมาที่เล ต่อมาที่มี แล้วก็มาที่ไอ้ข้ามฟา ช่องที่10นะครับไอ้ช่องที่9นะครับฟาช่องที่9ไม่ต้องกดผมกดมาที่ซอน แล้วก็มาที่ ลาอีกตัวหนึ่งนะครับ ครบพอดีนะครับ ที่ให้ดูแบบนี้เพราะว่าลักษณะของการเล่นพิณ อาจารย์ท่านจะเล่นประมาณนี้นะครับก็คือไล่จากซอนมา ทีนี้ก็จะมีการ ไล่กลับไปกลับมานะครับก็คือ ลักษณะของการไหลนะครับพื้นฐานนะที่เอามาให้ดูเพราะว่ามันเป็นพื้นฐานของมือใหม่นะครับลองใช้แบบนี้เข้ากับดนตรีนะครับจะได้จำจุดนะครับที่เราจะเล่นได้นะครับเป็นพื้นฐานก็คือคนที่ยังไม่ได้ เข้าลายอะไรลึกซึ้งหรือว่าซับซ้อนมากก็เล่นประมาณนี้ได้นะครับ เอาซอนก่อนก็ได้ซอนนะครับ ลา ซอนแล้วก็ลานะครับแล้วก็โด เล มี ไม่ใช่ฟาซอน ลา แน่ เราใช้วิธีการดีดขึ้นดีดลงก็ได้นะครับหรือเคาะลงไปอย่างเดียวก็ได้ เคาะลงไปอย่างเดียวครับ ซอน ลา โด เล มี ซอน ลา นะครับประมาณนี้ครับ เพื่อนๆก็หรือว่าญาติพี่หน้าใหม่นะครับที่ท่านอาจารย์ทุกท่านที่เข้ามาใหม่ก็ใช้วิธีการนี้เป็นการฝึกให้เราแม่นกับช่องนะครับหรือห้องนะหรือว่าโน้ต ในคอพิณก่อนนะครับพื้นฐานเลยนะครับ แต่เวลาเล่นใส่ดนตรีนี่มันจะมี ถ้าญาติพิณของเราถนัดหรือว่าชำนาญแล้วนะก็เล่น ที่มันเป็น ลาสายสองเปล่าคือลาอีกตัวหนึ่งนะครับลาตัวนี้นะครับไม่ใช่ลาตัวนี้นะครับแต่เป็นลาตัวนี้ มันจะสลับงี้นะครับ ลา ซอน ลา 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 โด ลา เล ลา มีลา ซอน ลา ลา นี่ครบพอดีนะครับก็คือลาสลับระหว่างโน้ตนะครับก็คือซอนก่อนจะมาลาตัวนี้ก็ต้องมีลาตัวเนี้ย สายสองสลับกันทำอย่างนี้นะครับ อันนี้คือพื้นฐานนะครับพื้นฐานที่เอามาแนะนำกันเพราะว่าเวลาอาจารย์เข้ามาใหม่หรือว่ายังไม่ชำนาญก็ต้อง คือมันจะอึดอัดสำหรับการเล่นเพราะว่าเรายังไม่รู้อะไรเลยก็เอามาฝึกมือไปก่อนนะครับซอน ซอนช่องที่3สาย1นะครับช่องที่4สาย1ลา ช่องที่6สาย1โด ช่องที่7สาย1เล ช่องที่8สาย1มี ข้ามที่9นะครับ9เป็นฟาไม่ต้องกดช่องที่10สาย1ซอน ช่องที่11สาย1ลาเสียงสูงนะครับลา ก็จะเป็นลาเหมือนกันแต่ว่าเป็นเสียงสูงนะครับนี่แค่นี้เองนะครับจำแค่เมื่อสักครู่ที่ผมบอกไปนะครับก็คือวิธีการจำก็คือประมาณนี้นะครับแต่ว่าเวลาเล่นจริงอ่ะมันสามารถเล่นฟาเล่นอะไรได้นะครับเป็นบางกรณีที่ ครูบาอาจารย์ท่านก็เล่นอยู่นะครับเล่นฟาเล่นอะไรพวกนี้นะฮะแต่ว่าคือจะทำให้แบบง่ายๆที่สุดก็คือเล่นประมาณนี้ครับ ตึงคือลานะครับ ซอน ลา โด เล มี ซอน ลา ใกล้ๆใกล้ๆสุดท้ายนะครับ ลาก่อนครั้งแรกลาสายสองเปล่านะครับ ซอน ลา โด เล มี มี ซอน ลา นะครับเมื่อสักครู่ผมดีดตึงไป2ครั้งไม่ใช่นะครับคือก่อนที่จะไปโน้ตตัวอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือดีดครั้งเดียวนะครับดิบๆเนี่ยก็เล่นได้นะครับสำหรับมือใหม่ก็ต้องเล่นประมาณนั้นก่อนอย่าเพิ่งไปใส่ดนตรีนะครับถ้าคล่องแล้วเนี่ยนะฮะค่อยไปใส่ดนตรีช้าๆไม่ใช่ดนตรีตัวนี้นะครับอันนี้ไวถือว่าไวสำหรับผมอยู่นะ ในส่วนของการดีดลักษณะแบบนี้นะครับมันจะมี2วิธีนะครับ2วิธีการดีดก็คือดีดดึงจังหวะนะครับแล้วก็ ดีดต่อเนื่องเลยนะครับมันมี2แบบนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าประมาณไหนนะครับวิธีแรกนะครับเอาวิธีแรกที่เล่นดึงเวลานะครับดึงจังหวะนะครับ นี่ครับ ลงท้ายด้วยลาเหมือนเดิมนะครับ ส่วนทีตัวนี้นะครับที่เราบอกว่าข้ามข้ามเนี่ยจริงๆไม่ข้ามก็ได้นะครับ ก็ได้อยู่นะครับแต่ว่าผมคลิปนี้ผมจะใช้วิธีการข้ามก็แล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะรู้สึกมันจะเพราะกว่าว่างั้นเถอะแต่ว่าจริงๆแล้วเวลาเล่นจริงๆมันสามารถเล่นได้ทุกจุดนะครับไม่จำเป็นต้องข้ามนะครับไม่จำเป็นต้องข้ามต้องลองดูว่าอาจารย์ญาติพิณของเราชอบแบบไหนนะครับชอบแบบไหนก็ใส่เข้าไปได้เลยไม่ใช่กดตายตัวนะครับว่าต้องข้ามตรงนั้นตรงนี้นะครับ เราฟังเวลาเราเล่นเราจะรู้นะครับเวลาเราฟังดูว่ามันพอมันไม่เพราะเราก็ไม่ต้องใช้แค่นั้นเองนะครับอ้าวมาดูวิธีที่2นะครับก็คือดีดยาวเลยนะครับ สูตรควายหายนะครับควายหายก็ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับก็คือไล่ยาวเลยนะครับเดี๋ยวมาลองใส่ดนตรีดูนะครับ มาลองดูวิธีที่2ตามควายหายนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ให้ อาจารย์ไปลองฝึกดูนะครับลองฝึกนิ้ววัตถุประสงค์ของคลิปนี้ไม่ได้เน้นความไพเราะหรือว่าเพราะอะไรนะครับเราเน้นที่ให้จำช่องนะครับเวลาเล่นของพิณโดยประมาณนะครับโดยทั่วๆไปที่อาจารย์ เก่งๆท่านเล่นให้เราดูนะครับให้เราเอาเป็นตัวอย่างมานะครับผมก็ไปดึงจากอาจารย์นั่นแหละนะครับเพราะผมก็เป็นศิษย์ทุกอาจารย์เหมือนกันนะครับก็ไปได้ความรู้เล็กๆน้อยๆก็มาแบ่งปันกันเหมือนเดิมนะครับฉะนั้นนี่ในส่วนของการหัดเล่นพิณของคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ